หนูไม่นอนเหรอ ไม่นอนเหรอคะ ไม่นอนไปเก็บดอกอัญชันกันไป ไปย่าไปเราไปเก็บดอกอัญชันกันค่ะ อยู่รั้วข้างบ้านนี้ค่ะเอ้ยรั้วหน้าบ้านเลยค่ะอันนี้ต้นกะเพราเด้อค่ะ
ทางนี้มา ด้านนี้มาด้านนี้มาไว้ทางนี้
กะเพราป่ากะ
นี่ดอกอัญชันอยู่ทางนี้
เพราหมูม่วงนะคะดอกม่วง
มาเนี่ย มาดู
หอมหอมนะคะ
มาดูนี่
นี่ค่ะต้นดอกอัญชันเพิ่น แม่ตั้งใจปลูกแล้วมันติดเองนี่แม่
ตั้งใจปลูกสิคะ
โอ
ก็เอาพันธุ์มาปลูกแล้วมันก็
้ เป็นแบบพันมาปลูกเลยค่ะมี ต้นเดียวนี่ละมั้งเนาะ
หลายต้นดูลูกกินกับปะนั่นนี่กระต้นมัน
หรอ อ๋อ แม่มาเก็บเร็ว
ไปไหนมาเนี่ยมาเก็บดอกไม้ก็ใหญ่ไง
เก็บไหม
ไปมาเก็บดอกอัญชันก็ใหญ่โอ้ยเอาไปกิน
เก็บไหมนี่ มาเก็บดอกอัญชันกับป้ากับย่าๆเร็ว
ดอกอัญชันเขาบอกว่ากินแล้วมันก็ จะไม่ให้ ตาสว่างสว่าง
ดอกอัญชันนี่
มีสรรพคุณทาง
เอา ไปเฮ็ดน้ำดอกอัญชันก็ได้เนาะ แต่ บางร้านที่เขาขายแบบพวกลาบพวกอย่างเขาเจ้าก็เอาไปกินกับลาบนำหรือแบบร้านอาหารแบบพวกยุโรปหรือพวกอันนี่เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดเป็นแบบ
คน
พวกอาหารฟิวชั่นเขาเจ้าก็เอาดอกอัญชันไปตกแต่งจาน ถืองั้นหนูถือไว้หนูถือไว้นะ หนูถือไว้นะคะเดี๋ยวป้าจะเก็บหนูถือเป็นคนถือ
กินกับป่นก็แซ่บกินกับซุปหน่อไม้แห้งแซ่บ
หนูเป็นคนถือนะคะ หนูจะเก็บด้วยเหรอหนูจะเก็บด้วยเก็บค่ะ
ยาบำรุง
ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ ดอกนี้ค่ะนี่เอา
สายตาด้วย
อันนี้ข้างล่างนี่อันนี้ป้าถือให้หนูเก็บ หนูเก็บ เก็บ อึ๊บ ค่ะนี่อีกดอกนึงค่ะนี่ตรงนี้นี่ เก็บค่ะ
โอ้บอกดอกหวายเลย ก็คน
ค่ะหยองหน่อยค่ะ
ใส่น้ำร้อนนี่ก็เศร้าใส่
ตรงนี้ด้วยลูกนี่นี่นี่บนหัวหนูนี่เงยขึ้นค่ะเงยขึ้นตรงนี้
กินวันละ4-5 ดอก
นี่ไงนี่นี่ โอเค
9 ดอก 10 ดอก กิน บำรุงสายตาด้วย
โอ้โห เยอะเลย
สวย
สวยเหรอคะ
จ้า
สวยเอาดอกบานๆหน่อยสิลูกนี่นี่ดอกนี้ดอกนี้นี่ไงนี่ไง โอเค
เร็ว
เห็นเยอะเหรอ เก่งไหมหนูเก่งไหม
เก็บฟ้ามันแห้ง
เก่งนะคะ
เอามาส่ง
เดี๋ยวเอาไปใส่กับย่าๆก่อนป้าเอาไปให้ย่าๆด้วยโอ้ดอกอัญชันนะคะ
ไปส่ง กาแฟ
ย่าอ่ะ
กินซ่า
ย่าเอาย่ามาใส่เร็ว
แห้ง ซ่า กินกับใส่น้ำร้อนกินในมื้อเช้ากินกับป่นกับซุปหน่อไม้แซ่บมาก
เออแต่ว่าจะว่ากินกับซุปหน่อไม้แซ่บ โอ้มันมีหน่วยแห้งหน่วยแก่มันนะหมอแม่เอาไปว่านมันก็ติดอยู่
แม่นเม็ดมันก็ไปปลูกแม่นหน่วยมันก็มันแห้งแล้ว
มีไหม เป็นฝักเลย ฉีก
โอเค
โอเคแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนเก็บอีกก่อนเก็บอีกก่อน
มดกัดหนูเราใส่รองเท้าด้วยค่ะ คนหน่อยนี่รองเท้าคนบัวหางเลยค่ะคนติดผักใส่รองเท้า เดี๋ยวมันจะหกนะเนี่ย มาป้าช่วยมาโอ้ยจะมันอยากเห็นน้ำ
สวยไหมไม่ไหวสวยไหมไปเดินไปหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วไปทางไหน
ทางต้นนู้นทางนู้น
มาฝั่งนี้ย่าฝั่งนี้ยังเก็บไม่หมดเลย คนหน่อยอุ่นอัวค่ะ อ่ะ หยิบเลยค่ะ เก่งมาก โอเค
ผักหัวเสือก็มี ต้นใบหัวเสือใส่ต้ม
เก่งมาก
เอาไว้เก็บเอานี่ไว้เก็บเอา เก็บ
อ่ะ มัดหวายเก็บเลย มัดหวายเก็บเลย
ดอกสองชั้น ดอกชั้นหนึ่ง
อ่ะ มันบ่คือกัน
คือกัน ดอกสองชั้นก็มีนะ มันเห็นเลยมั้ง อีหล่าเห็น เอาอีหล่าจับเอา ไปเก็บเอา ไปเก็บเอาที่หล่ะ หนูเก็บเอาที่หล่ะ นี่ไงเก็บเอา เด็ด เด็ดแล้ว
เอาใส่เลยค่ะ เอาใส่นี่
ใส่ย่าๆ ให้กับป้า
โอ้โห เต็มถาดเลย
นี่ไงดอกนึงมันหลาย
โอ้โห นู่นๆ มันหลายไปเอาข้างล่างหน่อยเห็นไหม ไปเอา ไปเอา หยิบเอา
แดง
เอาหยิบเอาค่ะ
กินได้หมดปี ยามฝนนี่ละแห้งหลาย
เอาใส่นี่ค่ะ
เก็บไป
โอเค ขอบคุณค่ะ เก่งจังเลย
ไปให้พระ ยามไปวัด
หมดแล้วเหรอ
นั่นนี่ นี่ นี่ โน่นไง